นี
นี่เป็นทอฟฟี่เค้กชลบุรีนะคะนี่
่
ใครที่สายทอฟฟี่เค้กนี่คือกินได้เลยเอออันนี้มันหยุดกินไม่ได้เหมือนเนาะ
ท็อฟฟี่เค้กชลบุรีนะคะมาซื้อได้ที่บูธยำโบราณสูตรคุณยายได้เลยนะ อร่อยมากแล้วก็ไม่หวานมากด้วยทุกคน อีกสักพักค่ะ อีกสักพักเลย
ดูดีมาเลย
ตอนนี้พี่อ้ำกำลังเดินชิมอาหารในงานอยู่
เข้ามาเดี๋ยวหาย
ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิค่ะจัดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่หนึ่งกุมภาเลยนะ มาเดินเที่ยวมาเดินหาของแซ่บๆ อร่อยๆได้
ไปมาแล้ว เดี๋ยวไปร้านที่ยังไม่ได้ไปเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับ
นี่ร้านเค้กก็มีนะชิ้นละสามสิบเก้าบาทสามชิ้นร้อยคือดีมากคุ้มมาก มาเกือบทุกวันค่ะ
ขอทีมก่อนนะครับ ขอทีมงานเข้าก่อนนะครับ
ขอโทษนะคะ ขอทางหน่อยนะคะ
ขอทางให้ทีมเข้าก่อนนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอทีมให้เข้า ขอทีมให้เข้า ขอทีมเข้าก่อนนะครับ
เริ่มเริ่ม
เริ่มแล้วละ
<laughs> ขอโทษนะคะ ขอทีมงานทำงานนิดนึงค่ะ
ใหญ่เยอะมากอันนี้สามร้อยยี่สิบนะ คือข้างในนี่คือแบบแน่นไปด้วยแบบเนื้อปูแน่นๆเลยนะฮะที่สำคัญคือมีน้ำพริกไข่ปู มันปูไตปลาแห้งมีครบหมดเลยตรงนี้
พี่อ้ำโดดลุมแล้ว ใช่คนเยอะมากมาหาพี่อ้ำเยอะมาก
ซึ่งใครที่เป็นสายแบบชอบกินเมนูนี้นะเอาไปตุนไว้ได้เลยที่ตู้เย็นเพราะว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องมันกุ้งมันปูอร่อยจริงไม่จกตามาแล้วนะฮะกับ
ปู
เป็ดไข่ปู
ด้านหน้านี้มีพี่เขาคนเดียวใช่ไหมคะ
ได้แล้วมาขอบคุณค่ะไปต่อเลยไม่ไม่รอ
นะ
อะไรลงเข้า
นี่นะคะ เราอยู่ที่
มีกรอบรสดั้งเดิม
เดี๋ยวหนูอยู่ตรงนี้ก็ได้
นี่มีให้ชิมแล้ว อันไหนคือรสดั้งเดิมคะ และอันนี้คือรสอะไรคะ อุ้ย ไม่เคยเห็นหมี่กรอบมีรสชาติมะม่วงหาวมะนาวโหเลยยายอ้อมอยู่ไหนนะยายอ้อมน่าจะ
ไม่กิน
หายากแล้วเนี่ยฮะ
แขวนไว้ก่อน
เอาใบเตยนี่ดั้งเดิม ไม่ขอมะม่วงหาว
โอ้ขอโทษด้วยนะคะ คือตอนนี้คนเยอะมากเลยแต่ว่าเยอะมาก
โอ้โห
นี่นะคะ
อืม อืม
แอดมินพยายามถ่ายให้ทุกคนเห็นนะทุกคนแต่คนเยอะมากเลยขอโทษด้วยนะคะ
อร่อย อร่อยอร่อย ก็มีกรอบมาแหละมันก็คือมีกรอบไม่อยากโกหกนะมันรสชาติเหมือนมีกรอบค่ะก็คืออร่อย อร่อยหวานหวานมาได้เลยอันนี้ขายเท่าไหร่คะเนี่ย สามกล่องหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือว่าย้ายไปทางฝั่งนู้นเลยก็ได้
ถูกรสมาก
ถ้าเดี๋ยวเราย้ายไปอ๋อ
เข้าไหนก่อน
นี่มาซื้อมาตามกันได้เลยนะจ๊ะ โอ้ยอย่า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 
สามสองหนึ่งกระเจ้าวะ
แม่นายแม่นายก็เจ้าอยากกินน้ำพริกหนุ่มหลาย ไปยะมาให้กิน
โอ้ย จะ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 เสียงคนใช้เนี่ย
อู้กับเมืองอู้กับเมืองมันล้านนากับเจ้า
นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนานะ ก็คือจะเป็นพวกแคบหมูไส้อั่วแล้วก็
จะกินน้ำพริกหนุ่มบัดเดี๋ยวนี้บัดเดี๋ยวนี้วะ บัดเดี๋ยวนี้เหมือนลิเก
น้ำพริกหนุ่มนะทุกคน
อยากชิมมาเจ้า โอ้จะอู้จะอี้จะอั้นจะไดเจ้ามา อืม
พี่ช่วยหน่อยจ้ะพี่
เจ้าน้อง เจ้าน้องยะอีหยังอ่ะ
เจ้าคุมดีคุมร้ายกู
เอาพริก
หมุนหมุนให้ตีหมุนสิอ่ะอ่ะเธออ้าปากไป ว้าวอร่อยไหมอร่อยไหม
น้ำพริกเย็นกับเจ้า
พอแล้วก็ไปม่อนบอยปะ
ใช่เขาแช่เย็นไว้กันจ้ะ
ไม่โกหกเจ้าน้ำพริกเย็นเจี๊ยบเลยเจ้า
น่ารักมากใช่ค่ะ
นี่แต่อร่อยเจ้า
ไม่งั้นมันต้องไปอ่ะเพราะไม่งั้นก็จะไม่ได้ครบนะ
ไหนไปหาร้านในตลาดนี้ที่ไม่อร่อยมาให้
อ้ำอ้ำเอ็กมอนเตอร์เจ้า
ว่าตัวเบื่ออีกมากกว่าที่ไม่อร่อย
โอ้ยอร่อยมากอ่ะ
ก็ก็ค่อยไปปิดไง
อร่อยมากร้านนาเป็นสูตรเฉพาะของร้านนานะจริงๆมีไส้อั่ว
ร้านนานะคะนี่มาได้เลยใครที่ชอบน้ำพริกหนุ่มกากเออกากหมูแคบหมูนะคะ
อร่อย
มาได้เลยแล้วร้าน
มาแล้ว
ร้านต่อไปนะคะมิสเตอร์คอร์นนะคะ
มิสเตอร์คอร์น กินกันคนละคำเถอะไม่ต้องเอามา ร้านเดียวกัน เป็นนางเอกระดับท็อปของประเทศก็ต้องกินข้าวโพดสิค่ะ
ทำไมเกี่ยวอะไร
พูดให้มันดูใหญ่กว่านั้นแหละไม่มีอะไร เป็นนางเอกนี่คือวิธีการทานแบบนางเอกค่ะ อืมและนี่คือการทานแบบนางร้ายค่ะ
อืม
ถอนบาดปากค่ะ และเขาก็ยังมีน้ำข้าวโพดคุณเล็กมาให้ด้วยนะคะกับร้านนี้มิสเตอร์คอนบ้าข้าวโพดแรกคุณเล็ก เนี่ยไงดีเนี่ย
ไม่ได้เราสั่ง สองร้อยค่ะ
ใครกินน้ำข้าวโพดเป็นปะ อันนี้เป็นไร่เองเลยใช่ปะ ไม่น่าล่ะถึงมาขายราคานี้ได้ ลดมากว่ะ พี่อ้ำถ่ายรูปหน้าร้านหน่อยครับมา
ร้อยหน้านู้น
ลอง
ไปร้านไหม
มันดอก มันบอยเหรอได้ อืมเราไปเรียนรองเราไปมายัง
ขอโทษนะคะ ให้ทีมงานเข้าหน่อยได้ไหมคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ชาใช่ไหมมีชาใช่ไหมซื้อไปก่อนเลยซื้อไปก่อนเลย
อ๋อ นั้นไปรัชดาลุยสวนก่อน
อย่าไปหานะแต่คุณ
ค่ะไป
นั้นไปรัชดาลุย
พี่เสือไป
รัชดาลุยสวนโอเค
รัชดาลุย
ทีมงานขอพื้นที่ถ่ายงานนิดนึง
น้องเข้าไปก่อน
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มุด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  มุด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 
เมี่ยงคำหรออุ้ยคุณตรงนู้นเลยอ่ะ ทำไมไม่เอาเมี่ยงคำมาหรอเสียดายตรงนี้น่าจะมีเมี่ยง
ลูกค้าอย่าเพิ่งเดินเข้ามานะคะ
เนาะจะพาป้า
ขอแป๊บนึงค่ะ
กูน่าเอาเมี่ยงคำมาไว้สักแถว ตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ ประชากรเยอะมากตอนนี้
พี่เต้เอาอะไร
เดี๋ยวหยิบให้กูคืน
ส่งกลับมาชอบชิ้นนะ เข้ารัชดาแล้วก็กลับมาชอบชิ้น
ขออนุญาตตัดแต่งร้านอะไร
อ้าวได้รัชดาเสร็จแล้วไปชอบชิ้นยังไม่ได้แล้วก็เหล่าหลัง
ใครร้องเพลงอ่ะ
มีฟองฟองข้างหน้า
เสียงหล่ออ่ะไปดูเขาได้ปะให้พี่อ้ำทำคนเดียว
ไปเลย
แฟนฉันร้องเพลงแล้วว่าที่รักขอจัง
ของใคร คนไหนคะคน
สวัสดีคน
เดี๋ยวเมีย
ไหน
ดูนะคะ
ไว้
ชอบคนเยอะมากเลย
มือมือตีตีอยู่
ตอนนี้คือทุกคนอยากมาหาพี่อ้ำใช่ไหมเพราะพี่อ้ำสวยเนาะ
แฟนมาตูมร้องเพลง
สองร้อยบาทค่ะ
มาแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะไปชอบกินจ้ะ
อ้าวเจ๊
อ๋อ
เมื่อวานถ่ายยังถ่ายแล้วนะเอาเมื่อวานถ่ายไปแล้ว
ไปแล้ว มีเขย่าเขย่าแล้ว
อันเดียวได้ไหมขออันเดียวเมื่อวานลืมบอกเราเราเปิด
ที่ไหนคะ ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิค่ะ
ที่เวฟได้ อยากให้น้องอ้ำจะจะได้ เวฟได้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าเดี๋ยวให้น้องอ้ำพูดจะได้
เขาอ้ำเราอึ้ง
ดี
ใช่ค่ะ คนเยอะเลยคนเยอะมากเลย
เอ่อเป็นหมูแช่แข็งเอ่อหมูกรอบแช่แข็งแต่สามารถเวฟได้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
เวฟเลย
เวฟแล้วทานได้เลย ได้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์มัน
เป็นหมูกรอบ
อ่าแล้วก็ไปทอดแต่ตอนนี้พอแช่แข็งออกมาเวฟห้านาทีได้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ไม่ต้องทอด
ไม่ต้องทอดมันเป็นนวัตกรรมเลย
ค่ะพี่แมน
มันลดความยุ่งยากไปได้เยอะแล้วมันก็ไม่อมน้ำมันเราด้วยเพราะว่ามันเป็นเวฟแล้วอะ
เดี๋ยวจะมี คนชาวภูเก็ตค่ะ แล้วก็มีคลิป
เอาไม่ไม่มันอย่างลูกแล้วมันเป็นนวัตกรรม
ร้านอาหารเพิ่มเติมค่ะ
เนี่ยมันคือนวัตกรรมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเนี่ยงานแรกที่เปิดตัวเลย
ก็คือเปิดตัวกับตลาดอ้ำๆเป็นที่แรกเลย
เดี๋ยวรีบลงให้เลยค่ะ
ใช่ที่แรกจริงๆเมื่อวานก็ลืมไป
ซึ่งพี่อ้ำอยากชิมมากเลยเพราะพี่อ้ำหิวมากเพราะชอบกินหมูกรอบ
อ่าขอเคลียร์ทางเดินหน่อยค่ะ
เขาปัก
มาเลยค่ะเดินได้เลยค่ะอ่ะแนะนำเลยเดินได้เลยค่ะเดินได้เลยเดินได้เลยเดินไหม เดินไหมเดินไหม
เนี่ยเลย ครับบัตร เพราะงานน้องอ้ำเปิดตัวที่นี่เลยย้ำเลยว่าเปิด นี่ไม่ต้องนี้นะครับ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายหมดแล้ว หมูกรอบพรีเมียมนะครับหมูกรอบไร้มันเป็นหมูแคนาดาหนึ่งเดียวในไทยที่นี่ที่แรกที่เปิดตัวนะครับเป็นนวัตกรรมไปแล้วของเราฟรีซได้หนึ่งปีแล้วเอาเข้าไมโครเวฟได้เลยนะฮะ
เจ้าของตลาดสวยจังใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้เวฟได้แล้วพร้อมทานได้เลยกับไมโครเวฟเลย
เลิศมากอ่ะเราต้อง
เป็นนวัตกรรม
เดี๋ยวไปหาซื้อไมโครเวฟก่อนมามีไมโครเวฟไหม
อ่า
ไปญี่ปุ่นเข้าไม่ได้ บางประเทศเข้าได้ใช่ญี่ปุ่นไม่ได้อเมริกาไม่ได้แต่บางประเทศเข้าได้ ใช่
เออเราพูดไปเลย
ใช่
ไปทางน้อง
เขาจะเอาไปใช่ไหม
ได้ ขอบคุณนะครับน้องอ้ำขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับพี่
มาตัวมาแล้วเกียร์แล้วมาเลยมาเลย
อยากให้เวฟแล้วมัน เจ้าของร้านจับให้เลยนะ มาจับให้เอาของกรอบของกรอบ
เอาเลยเกียร์แล้วเกียร์แล้ว เอาเลยค่ะ
อยากไปกิน
น้องน้อง
อยากไปกินไอติม
น้องนัทบอกต้องมาจ่า
น้องมานี่ก่อน
ต้องกินได้ยัง ได้จ้ะ
มานี่ก่อนน้องมานี่ก่อนมานี่ก่อน ว่างแล้วลงรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปเพราะวิ่ง อ๋อโอเคได้ได้ได้เอารถเดิมใช่ไหม คุณนุอ่าให้แก้วหนึ่งจ้ะ
เอาอีเนี่ยรสอะไรอ่ะ
มะม่วงค่ะใช่ค่ะ
มากเลย ทำได้ดีขายได้ดี
สวัสดีทุกคนเข้ามาด้วยนะคะ
เกินไปเกินไป
อร่อย เต็มดวงกลับไปกลับมากลับมาซื้อ
ใช่
ใช่อันนี้ของไอ้ที่ประตูด้วยลูกไม่ไรของน้ำต่อแล้วที่ประตูด้วยต่อ
คนละอัน
อันนี้พี่ประตูก็ได้
อันพอ
คนละพอ ได้
พอแล้วคนละอันพอ
ขอบคุณนะครับขอบคุณค่ะเดี๋ยวจัดให้ด้วย พี่พี่นัทบอกอยากให้กินอันนี้ของเชฟอร่อยมากถามสิ เนี่ย มันเป็นสูตรโบราณอย่างดั้งเดิม
อ่าพี่โจขอหนึ่งลูก
เนี่ยฮะเนี่ย
เชฟถ่ายรูปครับ
ใจดูเรื่อยลูกเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยครับ
มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
แล้วมัน รสชาติมันรสชาติมันเป็นแบบโบราณจริงๆ
อ่าเอาหนึ่งสองสาม ครับขอบคุณนะครับไปนี่มาเชิญ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ก็ร้านเชฟตอนแรกๆเราไม่ค่อยได้มาตอนแรกสุดเลย ฟีดฟีด
แต่
ได้นะฟีดแล้วก็เวฟแกะเรียบร้อย
แม่ของมาใส่ถุงแม่แม่
ไปไหน เจ๊ เจ๊ นัดเนี่ยเจ้าของตลาดเนี่ยนัดกันเนี่ยสี่โมงครึ่งเนี่ยอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยนัดกันที่ร้านชอบชิ้นที่ตลาดอ้ำอ้ำเนี่ยร้านที่ขายดีที่สุด ไหนบอกว่าเป็นนางเอกตรงเวลากันเนี่ยมันรอหน้าร้านชีชอบชิ้นตั้งนานแล้วเมื่อไหร่น้องอ้ำจะมาเนี่ย เฮ้ยชอบทานหรือไม่ชอบชิ้น เราไม่ชอบทานฉันชอบชิ้น
เดี๋ยวต้องฟีดด้วยนะลูกฟีด ฟีดแล้วก็
งั้นเราไปกินชอบชิ้นที่กันดีกว่า
น้องเนยเข้าถึง
จริงจ้าเดี๋ยวไปเต้าหู้ต่อค่ะ
เต้าหู้เต้าหู้
แล้วก็ไปฟูฟ่อง
อ้ำอ้ำมานี่สิคะเดี๋ยวเรา
รอแป๊บเดียวประมาณไม่เกินยี่สิบนาที
วันนี้
เมื่อไหร่จะได้ถ่ายรูปกับพี่อ้ำเนี่ย
อร่อยเหมือนเดิม รู้ไหมว่าของคุณเอากลับไปที่บ้านกินที่เขา ตอนเช้าอ่ะ อร่อยมากถ้าขอบคุณแล้วก็ต้องมอบของเนาะ ขอบคุณนะคะ
เดินได้เลยเดินได้เลย
ขอบคุณนะคะ
พี่มาตูมพี่มาตูมขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ทำงานอยู่จ้า
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
อยากรู้ว่าอร่อยขนาดไหนให้ดูจากหน้าคนกินได้เลยนะคะ พี่อ้ำทำหน้านี้ได้ไหมคะอร่อย เปลี่ยนลูก เธอลูกเธอเธอ เธอเธอเยี่ยมไปอีก อร่อย เอ มาดูเอดิ
ไม่ถูกเลยจ้ะ
ตอนนี้อยากโทรหาทนายเลยค่ะ
ทางนี้ค่ะ
นะคะขอทางนี้หนึ่งนะคะ
อันนี้อะไรอะคะ
มีคนแบบเข้ามาที่ที่ปลาย
พี่มะตูมหันนะครับพี่มะตูม เยี่ยมหล่อมาก
โทษนะคะ
โอ้ my god
ขอบคุณค่ะ
ยังไงตรงนี้ขออนุญาตเป็นพื้นที่ให้ทางลูกค้าเดินด้วยนะคะยังไงขออนุญาตเดินออกได้เลยนะคะ ตรงนี้เราขออนุญาตให้เป็นลูกทางลูกค้าเดินได้ผ่านไปผ่านมาด้วยนะคะ
ลูกเดินเถอะค่ะคนไหนได้แล้วเดินบ้างเหอะเดินเดินเลยค่ะ
แต่เนี่ยเขาแปลง
เดินเลย
มาเป็นของทานจับมือไว้
ขอโทษค่ะ
ตอนนี้รับ
ยังไงขออนุญาตเดินออกได้เลยนะคะ
เป็นเต้าหู้เกลือ
กินหลายร้านแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวต้องไปฝั่งนู้นต่อ งั้นเรา
กรอบนอกข้างในเป็นเนื้อคัสตาร์ดไม่มีความรู้สึกเหมือนเป็นเต้าหู้เลยเหมือนเป็นขนมหวานเลย อร่อย อันนี้อร่อยมากด้วยอยากให้ทุกคนได้มาแบบลองด้วยตัวเองนะฮะจากที่เราเหล่าโมโกเฮา อร่อยมากนะ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ เออ ขอโทษนะคะ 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 ขอโทษนะคะ
มีอะไรบ้างอ่ะ
อ่าสวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยนะคะ
แล้วก็ราดด้วย
น่าทานมาก
และนี่เป็นแซลมอนแบบหนังแซลมอนกรอบ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีขายเสื้อผ้านะคะ เป็นเสื้อผ้าของพี่ปุ๊กลุกกับพี่ไม้นะคะ
วนไปร้านพี่ดาด้าใช่ไหม
บอกว่ากินมาทุกร้านแล้วร้านนี้คุณบอกว่าอร่อยมากแล้วกินมาแล้ว
กินมาแล้วกินบ่อยแล้ว
แต่ถ้ากินมาสิวันนี้สิบกว่าร้านแล้วนะคะตอนนี้ ต้องทานแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าอร่อย
ไปทางนู้นแล้ววนไปหาสองใช่ไหม
เมื่อกี้นี่จะได้รู้ว่าอร่อยไหมเนี่ยให้กล้องดูเลยพี่อ้ำเป็นคนที่ชอบกินแซลมอนอยู่แล้วด้วยอ่ะเดี๋ยวดูตาม อ่ะอ่ะป้อนคำหนึ่งป้อนคำหนึ่ง
ให้สองเตรียมแล้ว
ดอก
อะไรนะเมื่อกี้ใครพูดอะไรอ่ะ
โอ้แซลมอนเป็นชิ้นเลยนะมอนบอล
อันนี้ไม่ต้อง
โอ้
คุกก่อนนะคุกก่อนนะ
โหน้อยน้อยน้อย
เอาเนี่ยเอา
น้อยน้อย
เอาใส่หน่อยให้คิดเลยว่าอร่อยบอกบอกเลยว่าอร่อย
อุ้ยอร่อยอ่ะ อุ้ยอร่อยอ่ะตัวเนื้อแซลมอนอร่อยมาก
เป็นแซลมอนนำเข้าอยู่
อยู่นอกหรืออยู่ใน
โอ้โห
อ้าปากอ้าปากอ้าปากโอ้
รู้แล้วพี่เต้บอกให้อยู่รอข้างนอก
เก่งมาก
เติมให้นะคะ
หืม
หอมหอมหอมกระเทียมเหรอ
ตอนแรกแล้วก็ดันเข้ามาพี่เต้ไม่ให้
หอมแซลมอนกระเทียมเจียวแล้วก็คือตัวเนื้อเส้นเขาว่าทำมาอย่างดีมากอร่อยมาก
หอมอะไรอ่ะ อันที่ใช้อันที่ใช้อีกปลายหนึ่งเป็นเพื่อนเธอ
ใครทำกิฟต์ตกวะ
อ๋อกิฟเขามีกิฟต์ตก
เฮ้ย แกหรือเปล่า
ไม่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  กิฟกิฟ
สวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยนะคะ
เดี๋ยวอย่ามาลูกทางแผง
ว้าย
อย่าไม่แรงพอเลย
นี่พี่อ้ำกินคือน่ากินมาก
เขาบอกว่าให้โรยแต่เราไม่ต้องโรยแล้วค่ะ
ข้าวกรอบ
โรยโรยโรย
อร่อยโรยโรย
นี่
ว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ตบ
เอาใหม่ทำทำทำหน้าหิวใหม่ทำหน้าหิวเลยสองสาม
หิวมากเลย โอ้โห
ขอพี่อ้ำป่ะคะ
ว้าว คืออร่อยแต่เราอิ่มแล้วเฉย
สวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานอ้ำอ้ำ
นี่ใครอนุญาตให้เข้าร้านมาคะ
เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางแคเอ้ยบางกะปินะทุกคน
อนุญาตให้มีรูปนี้ในตลาดเราได้ยังไง
ๆเขาบอกว่าเขาจะไปขากลับบ้าน
ฟ้า
ค่ะ
นาง
นิวขนาดนี้พี่ประตูกับพี่อ้ำอยู่ในงานนะครับก็แวะไปทักทายได้นะครับ
นางนาง นางก็กี่โมงเขาบอกบ่าย บ่ายโมงสี่สิบยังไม่เห็นนางเลย
เพราะเราก็อยู่บนเวที
อ้าว
มายังคะ
ก็ขอเพลงได้เช่นเดียวกันนะครับเพลงนี้
อ้าวแวะ
ไม่
Someone New จาก
อ้าวไหนบอกว่าจะ
มา
Major
มา
ติดงานอะสิ ไปมาช่วงเย็นเหรอนี่ใครให้เอารูปแบบนี้เข้ามา
พี่อ้ำสวยจังใช
ร้านของเราตลาดอ้ำอ้ำไม่มีการค้าประเวณีนะคะ
่
เอ้าเจเวลเหรอ
เจ้าเจ๊แววมาตั้งแบบนี้ได้ยังไงถ้าเกิดลูกค้าเข้าใจผิดมาหาของ
เจ๊แมว
วี ไอพีไง
ไม่เจ๊แมวขายบะหมี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะค
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวกุ้งไข่กุ้ง
ะ
เจ๊อ๋อเจ๊แววเขาลาออกมาขายบะหมี่แล้วเหรอ
ไข่ไข่กุ้ง
อ้าว
ป้าดวนสี
ว้าวแม่เขาเอง
แม่ บายดีเจดาด้านะคะ
นี่ซึ่งรูปนี้ก็คือป้านวลศรีนะคะใช่
ด้า
ใช่
ดาด้า
เดอะมอลล์ชั้น จีค่ะ
และรูปนี้คือดาดา
อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิชั้น จี เลยค่ะ มาได้นะ งานมีถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เลยนะคะ
อร่อยมากว่าไปเลิศ
คือจริงๆอ่ะก๋วยเตี๋ยวแห้งป้านวลศรีอ่ะเขาดังใน TikTok Shop อยู่แล้ว
อ่า
อันนี้คือพี่ด้าเขาขายมานานมากแล้วแล้วอร่อยมากๆอยู่แล้วแต่ในตลาดอ้ำๆนะครับเขาทำแบบมีลูกชิ้นมีผักมีอะไรเพิ่มเข้ามาด้วยเลยอร่อยขึ้นกว่าเดิมเลยกับก๋วยเตี๋ยวป้านวลศรีที่ตลาดอ้ำๆนะคะ
No place
บาย
Somewhere I go when I need to remember your face สวัสดีด้วยนะครับ
แล้วเราก็มีโซฟองให้ฟังด้วยนะคะสำหรับใครที่มาเดินตลาดอ้ำๆนะ
Remember you love me.
มาฟังดนตรีสดเพราะๆได้เลยนะคะ
Something to do while we try to recall how we met.
อุ้ยมีน้องหมาด้ว ย นี
Do you think that I forgotten?
่ นี่ค่ะ พี่อ้ำอยู่นี่นะ
Do you think That I forgotten? Do you think that I forgotten about you? You and I
น้องน่ารักมากเลยทุกคน น้องน่ารักมากเลย
were alive with nothing to do. I could lay and just look in your eyes. Wait and pretend. Hold on and hope that we find our way back in the end.
อ่ะเป็นของแฟนคลับค่ะ เป็นของแฟนคลับนะคะ เอามา หาพี่อ้ำคือน่ารักมาก
Do you think I forgotten? Do you think
ต้องติดตามในเพจเลยนะคะ
that I forgotten? Do you think that I forgotten about you? Do you think that I forgotten?
น่ารักมาก
Do you think that I forgotten?
เออน่ารักใช่ไหม
Do you think that I forgotten about you?
<laughs>
น่ารักว่ะ
About You นะครับ หนึ่งเก้าจุดห้า
มองกล้อง เล่เล่มองกล้องแล้ว เล่มองกล้องแล้ว
มาเรากลับสู่เพลงไทยของเราบ้างดีกว่า
ข้างไหน
อ๋อมีอีก อ้าวน่ารักมาก
สวัสดีค่ะคุณไม่กัดเนาะ
นี่ ตอนนี้พี่อ้ำนั่งพักอยู่นะ อยากให้แอดมินพาไปร้านไหนไหมคะ อ่าม่อแม่จูนรอบนี้ไม่ได้มานะคะ ร้านพี่อาร์ตใช่ไหมขนมนูนได้เลยค่ะเดี๋ยว
ใครที่อยู่ในงานนะครับผมแวะมาทักทายพี่อ้ำนะครับพี่มะตูมได้นะครับอยู่หน้าเวทีของเรานี่เองนะครับขอ
แอดมินพาไปนะ ได้เลย เดี๋ยวให้พี่